ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคลื่นคม หากเย็นลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรมตรม ชีวิตระทมเพราะรอมา จวบจันทร์แจ่มฟ้านภาพองเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาณสักวันบุญมาชะตาคงดี ตัวของเราเป็นใครกันแน่ ย่อมเปลี่ยนแปลง ชีวิตทุกวันไป ตามแต่เขา ปั้นให้ บทบาทวาดไว้ สวมใส่ให้เดิน วันนี้จน มืดมนเหลือทน แต่พรุ่งนี้ มั่งมีแสนเพลิดเพลิน ความผิดหวัง บังเอิญที่ต้องเผชิญเขาวางให้บินไป พอปิดม่านเวที โอ้นี่เราอยู่นี่ ผิดแผกแหวกแนวชะไหน หลงเพลิน บทบาทลีลาเรื่อยไป ลืมว่าโลกนิสัย ใครรู้บทตอน ครั้นหวนคืนยืนยันที่เก่า แต่เงา อบอุ่นเหมือนคราวก่อน ฟัง แต่เสียงวิเวกก่อน กูเรียกสะท้อน ละคร เล่นจนสิ้นใจ สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะไม่ว่าท่านที่เป็นแฟนของคีตะสราญรมย์ ศูนย์สังคีตศิลป์นี้นะคะที่สถาบันคึกฤทธิ์นี่หรือ ท่านที่เป็นเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนอยู่นี่ เพื่อนที่มาจากที่เรียนเดียวกันไม่ว่าจะเป็นอักษรศาสตร์ ศรีอยุธยา อืมเพื่อนที่ทำงานด้วยกันอ๋อที่อยู่ตรงนี้ก็มีวันนี้ไม่บอกกันไม่ได้เลยเชียว ค่ะแล้วก็ได้ทราบว่ามันแสงสว่างมากค่ะเพื่อนอยู่ตรงนี้ค่ะก็วันนี้คุณนันทวันใช้คำว่ารายการโคตระบันเทิง เพราะว่าคนที่จะมาร้องในรายการนี้ก็จะเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนีรนุช ไม่ว่าจะทางสายเลือดหรือทางความรู้สึก เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าเพื่อนอักษรศาสตร์จองมาสามสิบแปดที่ เขาลือกันว่าจริงหรือเปล่า จน ถ้าคุณคุณน้อยอัชราที่ดูแลที่นี่บอกว่ามากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะแฟนประจำเขาจะไม่มีที่นั่งแล้วก็ยังมีของท่านประธานมูลนิธิคึกฤทธิ์แปดสิบตัวภรรยาจองมา อยู่ตรงนี้มืดมากตัวท่านประธานมาเปล่าคะ ท่านประธานมาไหม อ๋อสวัสดีค่ะ เออจริงๆอ้าวอะไรกันล่ะอันเนี้ยถ้าไม่มีแบบนี้ไม่ใช่นีรนุชนะเพื่อนๆบอกว่าตอนสมัยปีหนึ่งเธอจะเดินวนไปวนมาแล้วก็แบบหกล้มหกลุกไปเอาเท้าก็ไปเหยียบในถังขยะบ้างอะไรบ้างนั่นคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ เวลาผ่านมาไม่อยากพูด สี่สิบเก้า ปีแล้วปีหน้าปีหน้าพวกตุลาที่เข้าหนึ่งศูนย์เขาก็จะครบกันห้าสิบปีแล้วค่ะ ที่มีรายการในวันนี้อย่างที่คุณแอน พูดไว้ว่าก็มาเยี่ยมเยียนตลอดเวลาดูแลงานให้สามีเวลาก็จัดบ้างมาร้องเพลงให้กับรายการของคุณนันทวันที่เป็นพี่สาวบ้าง แล้วพอเมื่อ ปลายปีหรือต้นปีที่แล้วได้ไปดูรายการของ ศิลปินท่านต่างๆเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราก็อยากทำรายการแบบนี้บ้าง และถ้าจะทำ ก็อยากจะเป็นแบบครั้งหวนคืนยืนยามที่เก่าคือ เห็นไหมตื้นตันแล้วค่ะ คือธนาคารกรุงเทพเป็นคนที่ดูแลเราเคยอยู่ธนาคารกรุงเทพมา อีกหกเดือนก็จะครบยี่สิบปี ดังนั้น <coughs> ก็เลยคิดว่าอยากจะเริ่มงานที่ตรงนี้เพราะมันรู้สึกอบอุ่นและน้องๆก็ดูแลให้อย่างดีเริ่มรายการเพลงนี้เดี๋ยวจะหาว่าคือจริงๆเขาบอกว่าของเราชื่อชีวิตละครใช่ไหมแต่มีเลิศวิไลวัฒนธรรมก็ต้องมีของไทยติดค้างบ้างส่วนที่จะนำต่อจากนี้ไป จะเล่า ไปตั้งแต่ก่อน สองห้าหนึ่งศูนย์ น่าจะ สองห้าศูนย์หก หรืออะไรเนี่ยนะคะตอนที่เรียนนาฏศิลป์สัมพันธ์แล้วร้องเพลง เรียนร้องเพลงกับครูสุรา ดุริยพันธ์แต่ว่า ที่พี่ที่พี่สาวสองคนก็ได้ไปร้องนั่งเรียงร้องเพลงหมู่กันหรือหน้าสวยๆนีรนุชไม่มีโอกาสนีรนุชก็จะได้ร้องเป็นเพลง พื้นบ้าน เช่นพวงมาลัยเพลงเรือเพลงฉ่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาคงยังเอื้อนเอาตัวรอดไม่ได้ก็เพราะฉะนั้นก็มีเพลงพวงมาลัยซึ่ง ในสมัยนั้นเนี่ยทางคุณครูสัมพันธ์ก็ขอให้คุณครูฉลาดเข้ามนคดีซึ่งเป็นบิดาของคุณรองเข้ามนคดีคุณดุษฎีเข้ามนคดีเป็นผู้แต่งเนื้อร้องให้ก็ติดต่อกับคุณดุษฎีเข้ามนคดีซึ่งเป็นเพื่อนรักอายุเท่ากัน ว่าช่วยหาเนื้อเพลงของพ่อให้หน่อยก็ปรากฏว่าเขาก็ค้นหาไม่ได้แล้วก็บอกไหนๆก็หาไม่ได้แล้วก็เขาก็จะแต่งให้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเนื้อเพลงที่เราจะร้องเพลงพวงมาลัยต่อไปนี้จะเป็นเพลงที่คุณดุษฎีเข้ามนคดีแต่งเนื้อร้องให้ถึงแม้ว่าวันนี้เธอจะไม่ได้มาเพราะว่าต้องไปเฝ้าลูกสาวคลอดนะคะท่านที่เป็นแฟนคุณดุษฎีแล้วบอกคุณดุษฎีจะมาร้องเพลงวันนี้ไม่ได้มาน่าจะไม่ได้มา ก็พบกับเพลงพวงมาลัยโดย คุณ สุประวัติปัทมสูตรศิลปินแห่งชาติคุณนันทวัฒน์เมฆใหญ่สมัติยศิริเห็นไหมโคตรระมาก คุณ กษาปัทมสูตรและคุณกัญจนปกรณ์แสดงหารคือไม่ว่าจะโคตรสายเลือดหรือว่าทางความรู้สึกว่าเราทำงานแล้วมีความสุขด้วยกันพบกับเพลงพวงมาลัยค่ะ